สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันพุธนะคะ คลิปของหมอบิวนะคะ รวมไปเลยค่ะ ทั้งวันพุธกลางวันและก็วันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางวันก็ดูได้ คนเกิดวันพุธกลางคืนก็ดูได้ในคลิปนี้เลยนะคะ และนี่เป็นการทำนายดวงนะคะ แบบ general reading หรือการทำนายดวงแบบภาพรวมนะคะ ของปักหลังเดือนกันยายน ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยาถึง สามสิบ กันยายนนะคะ ดูว่าเพื่อนๆที่เกิดวันพุธจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือ เอ่อสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับดวงชะตาของคุณบ้างนะคะ คลิปการทำนายแบบ general reading และยังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ สำหรับผู้ที่มีพลังงานและจริตตรงกันกับผู้ทำนายนะคะ เชิญรับชมและรับฟังค่ะ ผู้ทำนายขอไพ่หกใบค่ะ ผู้ทำนายขอไพ่หกใบให้คนเกิดวันพุธค่ะ สิบห้า วันหลัง ปักหลังของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อนๆคนที่เกิดวันพุธควรรู้อะไรบ้าง เริ่มกันที่ไพ่ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ The Justice ขึ้นมาค่ะ ไพ่ตำแหน่งที่สองเป็น The Chariot Reverse หรือ The Chariot หัวกลับค่ะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่สามเป็น Nine of Wands ค่ะ ไพ่ตำแหน่งที่สี่นะคะ เป็น Page of Swords นะคะ Reverse หรือว่า Page of Swords หัวกลับค่ะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่ห้าเป็น The Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ตำแหน่งที่หกนะคะ เป็นหัวกลับเหมือนกันเนาะ เป็น Ace of Wands นะคะ หรือว่าไพ่แปดไม้เท้าหัวกลับนั่นเอง โอเคค่ะ เพื่อนๆคนเกิดวันพุธนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตำแหน่งที่หนึ่ง The Justice ขึ้นมานะคะ ไพ่หมายเลขหนึ่งเนี่ยคือคำถามหรือสาเหตุของปัญหาหรือพลังงานโดยรวมนะคะ ของ สิบห้า วันหลัง ก็ต้องบอกว่าคุณตั้งคำถามกับตัวเองขึ้นมาเป็นพิเศษในปักหลังนี้ว่า สำหรับชีวิตฉัน ฉันควรจะทำอย่างไรถึงจะถูกต้องที่สุด อะไรเป็นทางเดินที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณ สิ่งที่อยู่นี่มันถูกแล้วไหม ใช่แล้วไหมอ่ะนะ คุณถามตัวเองประมาณนี้ เป็นคำถามที่ผุดขึ้นในใจคุณเป็นพิเศษในช่วง สิบห้า วันหลังนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่สองค่ะ The Chariot Reverse นะคะ The Chariot หัวกลับ สถานการณ์ของปัญหาค่ะ เอ่อ ดูเหมือนแผนที่ชีวิตของคุณแผนการเดินทางก็ได้นะคะ หรือสิ่งที่คุณอยากจะเดินทางนะคุณไม่ได้ไป แบบ แบบบางทีคุณคิดว่าอยากไปไหนตามแผน ปรากฏว่ามันล้มเลิกหรือมันมีอุบัติเหตุไม่ได้ไปนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งมันอาจจะหมายถึง เป้าหมายชื่อเสียงที่เราคาดหวังไว้ ความ popular อะไรของเราที่เราคาดหวังไว้อะนะคะ เขาเรียกว่าความสำเร็จที่เราตั้งเป้าไว้อะ มันยังดูเหมือนมันยังไม่ค่อยที่จะเป็นจริงอย่างชัดเจนนะคะ มันยังเขา เขาเรียกว่าเหมือนมันกลับตาลปัตร มันไม่สวยแบบที่เราคิดอะไรแบบนี้ ชีวิตมันยังไม่ได้ตามเป้าแบบที่เราคิดนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่สามค่ะ เก้าไม้เท้า ก็ต้องบอกว่าตำแหน่งนี้นะคะ จะต้องทำอย่างไรกับปัญหา ไพ่ชี้ชัดเลยว่าต้องทำอย่างไรก็คือต้องสู้ต่อไป นะคนที่สู้เนี่ยค่ะหัวแตกแล้วก็ยังสู้นะคะเย็บหลายแผลแล้วเจ็บแค่ไหนก็ยังสู้เหนื่อยแค่ไหนก็ยังสู้ล้าแค่ไหนก็ยังต้องสู้คือสู้ต่อไปเรื่อยๆนะคะทำตามเป้าต่อไปเรื่อยๆนะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงสิบห้าวันหลังนี้นะคะอาจจะรู้สึกล้าๆเหนื่อยๆได้แต่ว่ายังต้องสู้ต่อไปนะคะต่อไปไพ่ตำแหน่งที่สี่ด้านบนเป็นไพ่ตำแหน่งที่ไพ่พยายามจะชี้ว่าความอ่อนแอหรือนิสัยที่เราต้องปรับปรุงมีอะไรก็ต้องบอกว่าแม้กระทั่งผู้ทำนายเองก็มีนิสัยที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเหมือนกันนะคะเราทั้งหลายต่างต้องทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วค่ะแก้ไปเรื่อยๆนะอะไรที่มันเป็นข้อเสียของเราก็พยายามแก้ได้เท่าที่เราแก้ได้อะนะคะทีนี้ไพ่ก็บอกว่า ข้อเสียของชาววันพุธเนี่ยคือบางทีก็เป็นคนกล้าหาญบางทีก็ไม่กล้าหาญคือบทจะสู้ก็สู้บทจะอ่อนแอก็อ่อนแอความไม่นิ่งนะคะความไม่นิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณน่ะ นะคะบางทีก็เขาเรียกว่ากล้าหาญที่จะฝ่าฟันปัญหาบางทีก็อยากจะถอยหนีออกไปมันคือสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้อยู่แบบนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์ที่ไม่ค่อยคงที่ก็ได้นะคะหรือความไม่กล้าหาญอย่างสม่ำเสมอของตัวเราเองก็ได้นะคะส่วนไพ่ตำแหน่งที่ห้า The Wheel of Fortune ขึ้นมาในตำแหน่งที่ผลกระทบหรือสิ่งที่มากระทบคุณสิ่งที่มากระทบคุณมันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาน่ะเหมือนกับตอนนี้สิบห้าวันหลังต่อจากเนี้ยกงล้อแห่งโชคชะตาหรือสิ่งข้างบนนั้นที่เรามองไม่เห็นพวกพรหมลิขิตอ่ะเขากำลังทดสอบอะไรคุณหรือว่าอาจจะยังไม่ได้ประทานสิ่งที่คุณหวังมาให้คุณในช่วงสิบห้าวันหลังจากนี้เป็นเรื่องของเอ่อนอกจากตัวเองแล้วก็ยังมีสิ่งที่ตาเนื้อมองไม่เห็นนะคะทำให้เราเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ด้วยนะคะและไพ่ตำแหน่งสรุปคือผลที่จะเกิดขึ้นซึ่งก็เป็นเป็นไพ่แปดไม้เท้า reverse ก็คือ สิ่งที่มุ่งมุ่งหวังเอาไว้สิ่งที่อยากจะได้ยังไม่เกิดขึ้นการงานที่จะบอกว่าปังยังไม่ค่อยปังเท่าไหร่ นะคะการเงินก็เรียกว่า แค่ไปได้เท่านั้นเองมันยังไม่ได้ดีมากนะคะแต่นี่เป็นเพียงการทำนายระยะสั้นๆหรือ period สิบห้าวันนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีในเดือนถัดไปนะคะก็ขอให้เพื่อนๆชาววันพุธโชคดีค่ะ